จ้าสบายดีมาพบกับ Song News ันเนอร์สำหรับคลิปนี้จะมาว่าเรื่องการผลิตเครื่องบินด้วยตนเองของประเทศไทยในปัจจุบันนี้หลายชาติในอาเซียนเฮากกำลังแข่งขันกันผลิตอุธยุยทปกรณ์ภายในประเทศของตนเองนอกจากจะเพื่อซวยลดค่าใช้จ่ายแล้วมันยังเหตุให้มีความมั่นใจเรื่องความมั่นคงขืนตืมเพราะว่าเมื่อผลิตภายในประเทศตนเองเวลาขับคันผู้คายต่างชาติบอสนองห้ก็สามารถผลิตออกมานใสเองได้เนาะ ซึ่งรายศาสตร์ใหญ่ในอาเซียนเฮาก็ถือว่าทาได้ดีเ่ราว่าจะเป็นการผลิตเรื่อดํำนำเครื่องบินบรรทุกคนส่งของอินโดนีเซียการผลิตเลดาและลูกซอนไฟของเวียดนามเหล่านี้เป็นต้นว่าสปอไทยก็มีการผลิตเครื่องยิงลูกจรวดลูกระเบิดปืนใหญ่อัตจรงานหุมเกะาและอากาศยานหรือว่าดโดรนมีการผลิตเรืองอบและอ,อื่นอีกหลายอย่าง แต่ว่าไม่อีกสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าต้องการนําเสนอเป็นพิเศษในคลิปนี้นั่นก็คือการผลิตเฮือบินของประเทศไทยการผลิตเฮือบินนั่นเป็นเรื่องที่ยากลายแต่ว่าทางไทยแมนเริ่มลงมือไปเป็นทีพอยแล้วโดยเฉพาะแมนการผลิตเฮือบินทะเลทีสามารถใส่ในทางด่านการทหารได้เครื่องบินทีไทยเริ่มลงมือวิจัยและผลิตนั่นแมนเครื่องบินทะเลหรือว่าซีพเพลนที่ได้เริ่มนับมา10ปีแล้วก็คือเริ่มลงมือโครงการวิจัยในระหว่างปี2009 ซึ่งโครงการผลิตธมิตนั่นเป็นโครงการผลิตยานเฮเลน,นํำรวมกับนานาชาตและไทยก็ได้รับซิธ์ในการผลิตยานเฮเลน,นํำแบบสองท่ลังซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตซีเพลนของไทยโครงการของไทยแมนได้วิจัยสร้างยูซีรุ่นนั่นก็คือแน็หนึ่งแน็สองแน็สามและแน็สี่และก็ยังมีเป้าไม้แน็คหาอีกเนาะ ซึ่งปัจจุบันรุ่นต่างๆที่ได้ก่าวมานั่นแมนได้รับการผลิตออกมาเป็นเทียมห้อยแล้วและปัจจุบันบางรุ่นแมนยังกําลังทดสอบและพัฒนาเพื่อให้ได้ตามเงินไขและความสามารถบางอย่างที่ต้องการในปี2017และเดือนธันวาคมปี2019ทีพันมานี่ก็มีการนําเอาบางรุ่นมาบินทดสอบเพื่อปิดการวิจัยและลงมือผลิตเครื่องบินไทยผลิตตระกูล next นี่แมนมีลักษณะพิเศษคือ น้ำหนักตัวเปาค้องเครื่องบินแมน3า0กิโลกรัมมันทุกได้บุเกินหกหอยกิโลกรัมมีระยะการบินหาหอยหกสิบเจ็ดกิโลเมตรบินด้วยความไวเกือสิบนอตหรือว่าหนึ่งหอยหกสิบหกกิโลเมตรต่อสุ่มงเพดานบ,บินสูงสุดหนึ่งมืนฟุตหรือว่าราวๆสามกิโลเมตรสำหรับประโยชน์หรือการน้ำใสฐาน้ำใสทั่วไปก็จะเหมาะแก่การท่องเที่ยวเส้นการบินส้มตามชายฝั่งทะเล เนื่องจากว่ามันสามารถลงจอดในน้ำทะเลก,ก็ได้ส่วนทางการทหารลักลกก็จะนำใส่สำหรับการลาดตระเวนและบรรทุกหรือว่านำทรงสิงคองถ้าจะให้นักเข้าไปเครื่องบินทะเลของบางประเทศก็จะนำใส่สำหรับภารกิจสอกห้าเพื่อดำานําและปะเพื่อดำานำําอันนี้กาคือบาทเก้าสำหรับการสร้างเครื่องบินของประเทศไทยเนาะที่ข้าพเจ้าขอนำมาฝากท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ